สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง A-wa ไอริน Channel วันนี้เรามาเก็บอะไร ลำไย
ใหญ่
บางต้นมันใหญ่บางต้นมันเล็กนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นลูกใหญ่เลยนะคะนี่คือลูกเล็กนะคะต่างกันมาก ต้นเล็กใหญ่ค่ะเรามาเก็บที่ไหนคะ บ้านปู่หนูเองค่ะ
ปู่หนูชื่ออะไรอะคะ
ปู่วันค่ะ
ลำไยอร่อยไหมคะ ลองแกะชิมดูสิคะ
พี่วา
อ่ะลองแกะ
แกะเอาแกะ
ลองชิมค่ะ ลองดูว่ามันอร่อยไหมคะ รสชาติเป็นแบบไหนนะคะ
พี่วาแจกกิน หวานมากเลยค่ะ
น้องไอรินชิมไหมคะ
น้องไอรินกลัวเป็นหวัด
อะไรนะคะ โอเค
ระวังมีวอเตอร์
วันนี้น้องไอรินมาเก็บลำไยที่บ้านปู่ไอรินนะคะ บ้านปู่วันนะคะ
ตอนนี้มีรองเท้าบูทแล้วนะคะ
อ๋อ มีรองเท้าบูทเรียบร้อยเหรอคะ รองเท้าเข้าไร่เข้าสวนเหรอคะ โอเค อ้าว
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมมาให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ